สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการบ้านเธอก็บ้านฉัน รายการที่นำเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละบ้านแต่ละถิ่นมาเชื่อมร้อยต่อกันนะคะ ซึ่งเป็นผลงานการผลิตร่วมกันของนักข่าวพลเมือง ผู้ผลิตภาคประชาชน และสถานีโทรทัศน์ภูมิภาคค่ะ คุณผู้ชมคะเสื้อผ้าแพรพรรณถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์มาตั้งแต่ครั้งบรรพกาลค่ะ และนั่นทำให้มีการสั่งสมองค์ความรู้ในการผลิตผืนผ้าและเสื้อผ้ามายาวนานนะคะ ทุกวันนี้เรามักจะคุ้นชินกับการใช้เสื้อผ้าที่มาจากกระบวนการผลิตแบบอุตสาหกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานจากดีไซเนอร์ชั้นนำที่ไหนก็ตามแต่ก็มักจะมีความเหมือนความคล้ายกันไปหมดค่ะ แต่สำหรับกรรมวิธีการผลิตผ้าแบบพื้นบ้านแบบดั้งเดิม ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ ฝีไม้ฝีมือของผู้ผลิตตามพื้นบ้าน นับวันก็จะได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นทีละเล็กละน้อยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่โหยหาแนวทางการใช้ชีวิตแบบหวนกลับคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
ก็โดยส่วนตัวก็ชอบผ้าฝ้ายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าสีชอบสีของธรรมสีธรรมชาติ
ถ้าใส่แล้วไม่ร้อนมากก็คงดีขึ้นนะครับก็ออกแบบให้มันดูวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยอะไรอย่างนี้
ดูว่าตอนนี้เนี่ยพัฒนาการของผ้าสมัยใหม่ผ้าพื้นเมืองเนี่ยพัฒนาการขึ้นมากมีความเป็นความทันสมัยขึ้น
ทุกทีเนี่ยเราจะเจอผ้าไหมผ้าฝ้ายเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแก่ ต้องต้องคิดว่ามันขาดขาดเอ่อไอ้ missing link เนี่ยแค่อันเดียวคือดีไซเนอร์
คือผมมองอย่างนี้ครับว่าผ้าไหมลวดลายหรือว่าฝ้ายลวดลายที่มามาจากในอดีตเป็นร้อยปีฝีมือดีมากในเหล่านี้เนี่ย มันเป็นตลาดหนึ่งคือตลาดของผู้ใหญ่ ตลาดของคนอาจจะมีอายุประมาณห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีเขารักในศิลปะแบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คนรุ่นใหม่ก็ ควรจะมีสิทธิ์ใช้ผ้าเหล่านี้ได้เช่นกันนั้นลวดลายเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีการพัฒนาร่วมกับนักออกแบบไปด้วยทำให้กลุ่มนี้ที่เป็นผู้ใหญ่นี้ก็ไม่ได้หายไปไหนศาสตร์ก็ไม่ได้หายไปไหนแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนกลุ่มใหม่ที่มาใช้ผ้าธรรมชาติสีที่สวยงามลวดลายไม่ต้องมากใช่ไหมครับปรับปรับลายให้เข้ากับคนในหลายๆวัยครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ในงานที่เขาจัดขึ้นเพื่อที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่ากรรมวิธีในการผลิตผ้าแบบพื้นบ้านแบบดั้งเดิม ได้ถูกนำมาฟื้นฟูให้มีชีวิตชีวากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำผืนผ้าที่ได้นั้นมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้า ซึ่งนับวันก็จะได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในขณะที่การผลิตผ้าไหมมัดหมี่ของไทยเรานะคะ ก็มีขึ้นในหลายพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บ้านแสงตะวันนะคะ กลุ่มแม่บ้านที่นั่นได้มีการรวมตัวกัน ระดมทุนเพื่อจัดหาวัตถุดิบ แล้วก็มาช่วยกันทอผืนผ้าไหมกันนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่ที่นั่นไม่น่าเชื่อค่ะ ว่าสร้างรายได้ทำให้บางคนนั้นสามารถส่งเสียลูกหลานเรียนหนังสือได้เลยทีเดียวนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณอุบลบุญมานักข่าวพลเมืองจากกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานค่ะ
วันนี้นอกจากการมาส่งเงินออมทรัพย์แล้ว สมาชิกกลุ่มสตรีออมทรัพย์บ้านแสงตะวัน ตำบลตาออง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ยังได้มาร่วมกันตระเตรียมเส้นไหม ทั้งย้อม กวัก ดึงเส้นยืน การมัดหมี่ และอีกหลายขั้นตอนกว่าจะมาเป็นผืนผ้าไหม หลากหลายลวดลาย เพราะหมดหน้านานี้สมาชิกกว่า ห้าสิบ คน ก็จะเริ่มลงมือทอผ้าไหมร่วมกัน การทอผ้าไหมถือเป็นงานหลักของสตรีบ้านแสงตะวัน ทอเพื่อไว้ใช้ในครอบครัว ใช้ในงานพิธีต่างๆ เป็นของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งเมื่อก่อนก็ต่างคนต่างทำ ทำให้บางคนไม่มีเงินทุนในการซื้อเส้นไหม จึงได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มสตรีออมทรัพย์ เพื่อขอสินเชื่อจากบริษัทพัฒนาธุรกิจขนาดย่อมจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสตรีที่ยากจนให้พึ่งตนเองได้ ซึ่งแนวทางนี้ไม่เพียงช่วยแก้ปัญหาเรื่องทุนในการประกอบอาชีพเท่านั้น พวกเขายังได้สืบทอดภูมิปัญญาการทอผ้าไม่ให้สูญหายอีกด้วย
เริ่มពីអាយុប្រាំតំណប់ណោក៏ចេះមកពីម៉ែហើយម៉ែគិតពឹងអឿបមកម៉ែគិតអុយតបាញដាក់អុយតបាញគេក៏រៀនពីគិតហើយក៏យើងចេះកូនយើងហើយក៏យើងសប្ងៃក៏យើងក៏ប្រាប់កូនចៅឲ្យធ្វើតាមជ្លក់យ៉ាងចុះផាត់យ៉ាងចុះអន្តងចេះណាប្រាប់កូនហើយកូនក៏ធ្វើតាម
การทอผ้าไหมของกลุ่มสตรีบ้านแสงตะวัน เมื่อก่อนเป็นเพียงอาชีพเสริม แต่ทุกวันนี้ได้กลายเป็นอาชีพหลักของครอบครัวไปแล้ว ในรอบหนึ่งปีสมาชิกสามารถผลิตผ้าไหมได้ประมาณคนละ หกสิบ ผืน ราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่ผืนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ทำให้มีรายได้ไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
តបាញមកធ្វើទៅរឿយរឿយរឿយបាញ់កាត់អានេះកាត់អានោះទៅក៏លក់តកដាក់ធ្វើទៀតទៅចិនលុះសប្ងៃតបាញទៅជាមកូនរៀនខ្លះអុយខ្លះក៏បានតបាញនេះហើយជួយកូនរៀននុយប្រើខាត់ខេបអានេះអានោះទៅรู้สึกแบบថាធិនសុស្រែយើងក៏តង់អានេះហើយតង់តបាញនេះហើយប្រភេនីខនយើងណោកូនស្រីក៏តង់ចេះតបាញចេះអុយចឹងណា មានงานแต่งานก็សំពត់នេះហើយសំពះអុយចេ
พอเราได้ทำแล้วเราก็เพลิดเพลินกับการทำงานของเราเนาะมันไม่รู้สึกว่าเครียดเราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรเนาะเราก็มีความสุขกับการที่เราได้ทอผ้าอย่างเงี้ยก็เวลาเห็นคนอื่นใส่ก็รู้สึกว่าดีใจว่าเอออย่างน้อยเราทอมาก็มีคนใส่อย่างนี้นะ
ผ้าไหมบ้านแสงตะวันมีคุณค่าไม่เพียงแค่เป็นอาชีพที่สร้างรายได้เท่านั้น แต่พลังการรวมกลุ่มเพื่อช่วยเหลือกันด้านเงินทุน และความสวยงามของเส้นไหมที่เกิดจากความเพียร ยังช่วยถักทอชีวิตลูกหลานให้รักษาภูมิปัญญา เพื่อสืบทอดมรดกของพ่อแม่ไว้ไม่ให้สูญหายไปจากชุมชน อุบลบุญมากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดสุรินทร์รายงาน
น่าชื่นชมทีเดียวค่ะสำหรับกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้นะคะที่พยายามรักษาภูมิปัญญาการผลิตผ้าพื้นเมืองของเขาให้อยู่คู่กับสังคมไทยนะคะอีกที่หนึ่งค่ะที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะที่นั่นเป็นเขตรอยต่อระหว่างไทยกับพม่ามีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมากมายนะคะกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกลุ่มชาวไตลื้อค่ะที่นั่นมีประเพณีวัฒนธรรมที่น่าสนใจและทุกๆครั้งที่เวลามีงานประเพณีวัฒนธรรมเราก็จะเห็นกลุ่มไทลื้อนั้นออกมาแต่งกายด้วยชุดประจำชาติของเขานะคะนั่นก็คือชุดที่เรียกว่าเสื้อปัดสิ้นตาค่ะทุกวันนี้ได้มีการรื้อฟื้นกลับมานะคะผู้ผลิตภาคประชาชนได้ถือโอกาสนี้เข้าไปในพม่านะคะเพื่อไปดูเรื่องราวของเสื้อปัดสิ้นตาค่ะและพบว่าคนเฒ่าคนแก่ของชาวไทยลื้อมีความเชื่อในการช่วยกันอนุรักษ์รักษาชุดประจำชาติของเขาด้วยความเชื่อที่ว่าหากไม่มีชุดเสื้อปัดสิ้นตาไว้สักชุดหนึ่งเมื่อเสียชีวิตไปก็จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ
นับแต่อดีต บริเวณชายแดนไทยพม่า มีผู้คนหลากหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะกลุ่มคนไต ทุกปีที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในเครือข่ายพี่น้องชาวไตอยู่เสมอ อย่างเช่นปีนี้ ได้ร่วมกันจัดงานวัฒนธรรมชาวเครือไต ซึ่งเต็มไปด้วยสีสันอันงดงามของชาวเครือไตกลุ่มต่างๆ สำหรับกลุ่มไตลื้อ เอกลักษณ์ที่โดดเด่น และเป็นความภาคภูมิใจ คือเครื่องแต่งกาย โดยเฉพาะเสื้อปัดสิ้นตา เราจะมาทำความรู้จักกับเสื้อปัดสิ้นตาให้ดีขึ้น โดยเดินทางไปที่หมู่บ้านชาวไตลื้อที่พม่า ซึ่งติดกับชายแดนไทย บริเวณอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย
บาดเดียววันนี้ฟังต่อปโตเป่าตุนเต็มหมูสียังกะโกมันตุและปีเนยมันลูกก่อนย้อนเปอหวังกินโดยมากเป่าและคักมันโปดีและปีเอ้ยวันหลายปีมาก็จับหน่วยมันลูกเก่งหวังว่าดีได้กินเตในลุมปัดลุนเซ
ถิ่นฐานดั้งเดิมของไตลื้ออยู่ที่ สิบสอง ปันนาประเทศจีน ต่อมาอพยพย้ายถิ่นมาอยู่ในพื้นที่ทั้งในประเทศพม่า ลาว และไทย ไตลื้อเป็นชนชาติรักความสงบ เคารพนับถือดวงวิญญาณบรรพชนที่คอยควบคุมพฤติกรรม การดำรงชีวิตและสังคม ปัจจุบัน วิถีชีวิตไตลื้อที่บ้านน้ำหลุกเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย โดยเฉพาะเครื่องแต่งกาย
เปิ้นเฮ็ดกันใส่มันเดียวนี่อ่อนหน่อยมันเดียวนี่คนเฒ่ามันเนินนั่นน่ะ
เปิดเปิดว่าสร้างร้อนใส่อะตอนเนี้ย
มันเดียวละอ่อนก็ใส่อยู่ฉันพองก็
เปิ้นใส่อยู่
ละอ่อนเปิ้นสอบคำสอบใส่
พิมพ์สามสอบ
อ่อนหน่อยสมัยใหม่นี่คำสอบ
สินตาเนี่ย เพราะกดสื่อข้าว ไม่ป่าในมียิบสือปัดเพราะกดสื่อข้าว หนักโตแล้วก็นุ่งสินปัด เออนุ่งกันสินแซงตีนเคี้ยว
และพิมพ์ซ้ำใส่เสือปัด
โอ้เอาว่าฉันพองปึ้งก็ใส่ฉันพองปึ้งก็ใส่ เพราะว่ามันหอนเสือยาวนี่เนาะเดี๋ยวคนนุ่งเสือบางเสือปัดข้าวก็เกาะสินตาน่ะเนาะ
เสือปัดและสินตานั่นเปิ้นใส่เปิ้นมือวัดมือตานั่นฉีเกินเปิ้นจึงใส่อยู่ไว้ธรรมดาจึงเปิ้นใส่ละ
เมวก็จางอยู่เย็บโคตรมือจะหน่อยมาละ ได้จัก
แต่สำหรับคนรุ่นเก่าอย่างอุ้ยล่า ยังคงผูกพันกับเสื้อปัดสิ้นตา เสื้อปัดสิ้นตามีคุณค่าและมีความหมายต่อชีวิตเสมอ
อะไรกึดเอาคนเดียวนั่น
อันนี้เปิ้นกึดสมัยมันได้สมัยสิบสองปันนาแหละแต่เมือง
เออ สิบสองปันนาในอยู่ปูนเกินของเฮาในหรือเมืองลอยเมืองยอง เฮาในเป็นไตลอย
สิบสองปันนาสมัยก่อนสมัยแม่อูเขาเป็นสาวก็ใส่ฉันจีแหละ
เออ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 
นี่ตีนก็เป็นสีนี่ยังพยายามใส่ซ้ายตัวนี้
เสื้อปัด
ปัดมาตั้งนี้
เป็นเสื้อแขนยาวไม่มีกระดุม แต่จะป้ายเฉียงมาผูกไว้ที่เอวด้านข้าง ชายเสื้อยกลอยขึ้นทั้งสองข้าง ส่วนซิ่นตาประกอบด้วยสามส่วน คือ หัวซิ่น ปกติมักเป็นผ้าสีดำ ตัวซิ่น นิยมใช้ผ้าแถบลายขวางลำตัว หรือเรียกว่าลายตา และตีนซิ่น ต่อเชิงด้วยผ้าสีพื้น
สมัยสืบปัดฉินตานี่สมัยตะโมโหตะโมโจปูโจหมอนอ่ะ โมโจปอโจเมละเต็มได้ละมันหาเปียงอันจีมาละ แล้วก็ยาตัวก็มันจังสะ ไทยก็มีเหมือนกันกูกุนกูกุนนะจากคุณเท่านั้นนะเอาโลอันนั้นมีละ
เรื่องสังอะไรจะลามได้
ลำไดลำไดปืนซื้อนี่ปืนก็สีหิเสกว้าง สีหิเสเปิง จะดูเตเตก็มีกระสืบปัดฉินตานี่ละนี่มีกระยางเดียวนี่ละยางอีละมีก็ไม่ได้มีสังกับกุยกับมองก็ไม่ได้ ต้องติดเอากับกุยกับมองไว้ไผก็มีละ
ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากขึ้น กระบวนการผลิตเครื่องแต่งกายของชาวไตลื้อ จึงพัฒนาจากผ้าฝ้ายทอด้วยกี่ เปลี่ยนเป็นผ้าหลากสี หลายชนิด ที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
แล้วเขาเป็นคนเฒ่านะเขาที่บอกเอาหน่อยซื้อว่ามึงเอาหน่อยละ
ก็หน่อยก็มันทาลาเนอก็ขึ้นเขาขึ้นฟังเนี่ยเขาขึ้นเจอหรอกอ่ะ เออเขาขึ้นเจอกุนเถาสมัยเก่าหรอกอ่ะหางเรานี่เจอนี่เจอกุนเถากุนเถาว่าไว้เขาก็เจอหรอไม่ใช่หรือ เออ
แม้เครื่องแต่งกายของชาวไตลื้อ จะถูกปรับประยุกต์สีสันและดูทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงรูปแบบและเอกลักษณ์ที่ภาคภูมิใจไว้ได้จนถึงปัจจุบัน
เนี่ยก็ก็เสียหีพอหอยเม คนเฒ่าก็ตั้งแต่ตายมาก็สั่งไปอันนี้เนี่ยมันมีกูสุดกูสุดเนอ แต่ตายมันน้ำได้ขึ้นฟ้าวะเนอ
นั่นเป็นเรื่องราวของผืนผ้าและชีวิตผู้คนจากแต่ละบ้านแต่ละถิ่นในบ้านเธอก็บ้านฉันวันนี้ค่ะ ส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งผลิตผ้าฝ้ายด้วยภูมิปัญญาดั้งเดิมตั้งแต่ปลูกฝ้ายปั่นเป็นเส้นด้ายและถักทอเป็นผืนผ้ากลายเป็นความประทับใจให้ดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นตัดสินใจหวนชีวิตการออกแบบเสื้อผ้าที่เคยทำมากว่า สี่สิบ ปีกลับคืนสู่จุดเริ่มต้นด้วยการออกแบบเสื้อผ้าที่ผลิตด้วยกรรมวิธีธรรมชาติค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นค่ะผู้ที่เป็นเจ้าของผลงานเสื้อผ้าแพรพันที่ถือได้ว่าเป็นผืนผ้ามีชีวิตนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงทำไมเขาถึงสนใจนะคะเรื่องราวของเส้นใยกว่าจะมาเป็นผืนผ้าวิธีการทำผ้าแบบดั้งเดิมนั้นอยู่ในความสนใจของเขาอย่างไรบ้างนะคะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับคุณอุซาบุโระซาโตะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
こんにちは
こんにちは。
こんにちはแล้วก็แน่นอนนะคะการพูดคุยเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะเราก็ได้รับเกียรติค่ะจากท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่มาเป็นล่ามแปลภาษาญี่ปุ่นให้กับเรานะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดวงใจหล่อธนวณิชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
よろしく。
よろしくお願いします。
ค่ะทีนี้ก่อนอื่นเลยอยากจะเรียนถามคุณซาโตะนะคะว่าจริงๆแล้วอะไรเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คุณซาโตะสนใจเรื่องราวของผ้าที่เป็นเส้นใยธรรมชาตินะคะ
実は私あの、えー、にじゅうねんまえに、
คือเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะคะ
えー、ある体験をしましてね、それから自分の人生が変わったんですけれども、それからにねんかんぐらい勉強したんです。それでやっぱり僕は洋服しかできないんで、ずっと洋服を作ってきましたから、それでどういう洋服を作ろうと思って、それでまず布と思ったんですね。それで布を探し始めました。それで、えー、アジアを中心にはちかこくぐらい行ったんですけれども、えー、きゅうじゅうろくねんにタイのチェンマイで、えー、ある布に出会ったんです。
ก็มีประสบการณ์อะไร
อืม
ก็คือว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยนะคะมีประสบการณ์พิเศษอันหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณซาโต้เองเนี่ยก็บอกว่าชีวิตของผมเนี่ยอยู่กับการออกแบบเสื้อผ้ามาตลอด
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะคะได้มาที่เชียงใหม่ซึ่งก่อนหน้าในช่วงนั้นเนี่ยได้เดินทางในเอเชียเนี่ยแปดประเทศเพื่อจะค้นหาผืนผ้า
อืม
ที่วิเศษนะคะ
ค่ะค่ะก่อนหน้านี้คุณซาโตะเนี่ยได้ทำงานดีไซน์ดีไซเนอร์ทั่วๆไปก็เป็นผืนผ้าทั่วๆไปในที่ผลิตจากภาคอุตสาหกรรมใช่ไหมคะแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้สนใจแล้วก็เดินทางตามหาผืนผ้าแนวธรรมชาตินะคะ
それであの要するに、えー、特別な人にでお客様に一点ずつ作ったんです。オートクチュールって言うんですけれども、それでその仕事してもそうじゃなくって、もっとたくさんの人に、えー、どういうふうに言っていいんでしょうね。あの着て気持ちのいい、着て自分の、えー、ためになる。それであの、えー、ほら今自然、バンコクの人もほとんどそうでしょうけど、日本は特に自然と一緒に生活してないんですね、人々。
อือฮึ
だから自然と一緒に生活しなければ未来がないよと思ったの。
โอเคท่านคุณซาโต้ก็บอกว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะคะก่อนที่จะมาเริ่มสนใจเรื่องผ้าธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
ก็บอกว่าได้ใช้ชีวิตในญี่ปุ่นในยุโรปคือตัดเสื้อผ้าให้กับคนชั้นสูงในยุโรปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะเราน่าที่จะอยากที่จะตัดเสื้อผ้าให้คนจำนวนมากคือยุโรปเนี่ยนะคะก็จะมาคนชั้นสูงจะมาสั่งตัดเสื้อผ้าเป็นรายบุคคลใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
คุณซาโต้คิดว่าทำยังไงที่จะตัดเสื้อผ้าให้คนจำนวนมากได้ใส่แล้วก็รู้สึกดีไม่ได้ใส่ผ้า
อืม
ผ้าที่ดีๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคนคนในกรุงเทพหรือแม้คนญี่ปุ่นเองก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตเนี่ยไม่ได้อยู่กับธรรมชาติในปัจจุบันนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ใช่
はい、未来がないっていうのは
เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่า
多分皆さん地球に住んでるみんな分かってると思うけど、危ないよね。
เขาบอกว่าการที่เราใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้อิงกับธรรมชาติไม่ได้ใกล้ธรรมชาติเลยเนี่ยมันไม่มีอนาคตเลยเป็นชีวิตที่ไม่มีอนาคตเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองเนี่ยถึงได้หวนกลับมาค้นหา
อืม
ผ้าที่แท้จริงค่ะ
ค่ะผืนผ้าที่คุณซาโตะเนี่ยมาสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเนี่ยนะคะ อะไรคะที่เป็นเสน่ห์ของผ้าไทย
えーと、物の持つエネルギー、熱量、エネルギーがあるんですけど、僕その頃は、今は見えないですよ。きゅうじゅうろくねんの頃は物のエネルギーの量が見えたんですね。
ฮะ物のエネルギーの量が
量が見えたんです。物の、だから、えー、この色のどんな大きさの力があるか見えたんです。その一番大きかったのがチェンマイに出会った布だったんです。
คือฉันก็บอกว่าคุณซาโต้บอกว่าผมเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ถึงพลังที่อยู่ในผืนผ้าแล้วก็
อืม
สีอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ด้วยเหตุนี้เนี่ยผ้าไทยเนี่ยมีพลังมากเลย
อ๋อค่ะ
昔はろくじゅうねん、ななじゅうねんまえは自分の着るものは自分で作ったんですけれども、
เรามักได้ยินชาวต่างชาติเล่าถึงเสน่ห์ของผ้าไทยอยู่บ่อยๆนะคะ
今はほとんどないです。
ขณะเดียวกันเมื่อเราถามถึงผ้าญี่ปุ่นบ้าง
คนญี่ปุ่นเมื่อหกเจ็ดสิบปีที่แล้วนะคะตัดเสื้อผ้าเองใช้เองแต่
คุณซาโตะเล่าให้ฟังว่า คนญี่ปุ่น
僕はその
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ
手で作る布を探したんですね。
ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
手織りの。手で、手で、えー、まあ、糸を育てて、
มักนิยมตัดเสื้อผ้าใส่เองแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
それで手で織って、染めて織ってですね。
การทอผ้าบางชนิด เช่นมัดหมี่ชาวญี่ปุ่นก็ได้รับอิทธิพลจากไทยเมื่อราวห้าร้อยปีที่แล้ว
それで、えー、その自分で作っ、まあ自分で織った布、自分たちが織った布を探したわけ。
ปัจจุบันก็หาดูได้ยากแล้วเช่นกัน
それがたまたまチェンマイ、いろんな国にあるんですよ、アジアでは。でもたまたまチェンマイで自分の望んでる布に出会った。
และเมื่อมาพบกับกลุ่มชาวบ้านในประเทศไทย ที่ยังรักษาการทอผ้าแบบดั้งเดิมไว้อยู่ ก็รู้สึกชอบประทับใจมาก
เขาบอกว่าคุณซาโต้บอกว่า สมัยหกสิบเจ็ดสิบปีก่อนเนี่ยคนญี่ปุ่นนะคะทอผ้าย้อมผ้าใช้เองแต่นี้ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะตามหาผ้าที่ยังมีคนแบบใช้มือทอแบบโบราณอะกรรมวิธีดั้งเดิมมือทอแล้วก็ย้อมด้วยมือนะคะทั้งทอมือทอแล้วก็ย้อมด้วยมือเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายประเทศในเอเชียนะคะแต่ว่าที่ถูกใจคุณซาโต้เนี่ยอยู่ที่เมืองไทยถึง
อืม กรรมวิธีดั้งเดิม ค่ะ ค่ะ
กลุ่มผู้บริโภคคือลูกค้ากลุ่มนี้แล้วนะคะซึ่ง
คุณซาโตะยังบอกอีกว่า โดยปกติ
ท่านบอก
เรามักได้ยินว่า
บอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยดีไซเนอร์เนี่ยนะคะไม่ใช่เสื้อผ้าที่ส่งออกมาเนี่ยไม่ใช่เพราะฝีมือดีไซเนอร์
มีอาสาสมัครหรือชาวต่างชาติเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
แต่เป็นเพราะฝีมือของคนทั้งหมดตั้งแต่เริ่มกระบวนการ
ในการพัฒนาและสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
ปั่นฝ้ายทอผ้าย้อมผ้าจนกระทั่งออกแบบแล้วก็ตัดเย็บจนกระทั่งเป็นเสื้อผ้า
แต่สำหรับตนเองแล้ว มองว่าเป็นการส่งเสริมเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะ
นั้นตอนนี้ลูกค้าที่ใช้เสื้อผ้า
เมื่อชาวบ้านใส่ใจกับผืนผ้า
ของของเราของอุซาโตะเนี่ยนะคะก็รับรับรู้ถึงสารตรงนี้แล้วแล้วก็พึงพอใจมาก
ตนก็สามารถดีไซน์เสื้อผ้าดีๆแบบนี้ได้ และมีรายได้ตอบแทนที่ดี
ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลา
ก็ทำให้ชาวบ้านประกอบอาชีพนี้ได้ยั่งยืนค่ะกับราคาที่อาจจะ
สิบหกปี สิบปีที่แล้วใช่ไหมคะ
สูงกว่าเสื้อผ้าทั่วๆไปในท้องตลาดตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคต่อผู้บริโภคไหมคะ
えー、安くはない、ないけれども高くはない。
คือถ้าเกิดว่าในตลาดราคาเสื้อผ้าเนี่ยนะคะในถ้าเทียบกับในตลาดทั่วไปในญี่ปุ่นแล้วเนี่ยก็ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพง
อืม
でも今はすごく安いのがたくさんあのあるんですね。
อืม
だからだんだん高くなると思います。今安いのがたくさんあって。
โอเคแต่ว่าระยะหลังเนี่ยมีเสื้อผ้าราคาถูกนะคะจากที่อื่นๆเนี่ยมาขายในญี่ปุ่น สินค้าของอุซาโตะก็เลยดูค่อนข้างจะแพงในสายตาของคนญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะคุณค่าที่มากกว่าที่คิดว่าลูกค้าต้องยอมจ่ายแพงหรือว่าจ่ายแพงเพื่ออะไรเนี่ยตรงนี้อยากจะอธิบายยังไงคะ
あの高くても買うお客様は
高い、あの、
どういう考えを持ってるんでしょうか。
あのね、高いとか安いじゃなくって、あの、えっと、適正価格ってあると思うんですよ。物の適正価格、例えば、うちはあの、えー、物の値段は、織る人とか、縫ってもらった縫う人が決めるんですね。
うん。
うちからは、あの、こちらからは決めないんです。あとは、あの、納期ってわかります？
納期。
納期っていうのは、その、いつまで作ってっていうのもないんです。
ええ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 。
だから、えっと、えー、気分のいい時にやってもらって言い方じゃあれですけど、
わかりました。わかりました。
あの、本当のものの作り方って、最初に値段決めちゃいけないと思うんですね。
เขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถูกกับแพงเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็น
อืม
ประเด็นอยู่ที่ว่าของเนี่ยนะคะราคาเนี่ยเหมาะสมเหมาะสมกับกระบวนการผลิตต่างหากซึ่งเสื้อผ้าของอุซาโตะเนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าที่ไม่มีเวลาที่ให้ชาวบ้านเนี่ยนะคะทอผ้าเนี่ยไม่มีการเร่งรัดนะคะว่าต้องเสร็จภายในเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะแล้วก็กระบวนการทั้งหมดน่ะเป็นไปตามคือไปตามทำเขาเรียกอะไรไม่ไม่เหมือนอุตสาหไม่เหมือนอุตสาหกรรมที่ต้องมา มากำหนดวันส่งที่ชัดเจนนะคะ
ค่ะอืมก็คือให้กระบวนการผลิตนั้นเป็นไปตามธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ประเด็นอยู่ที่ว่าขายของเสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่กำหนดที่ราคาก่อนราคาขายก่อนแล้วค่อยไปไปไปจัดการกระบวนทำยังไงให้ได้ราคาขายนั้นเปล่า
อืม ค่ะ
ดูว่ากระบวนการผลิตและราคาที่เหมาะสมที่สมควรจะเป็นอย่างไรอันนั้นต่างหากล่ะที่คิดผมคิดอย่างนั้นนะคะ
อืม อืมค่ะก็เป็นการคิดสวนทางกับเรื่องของภาคอุตสาหกรรมที่เป็นอยู่นะคะพูดคุยนะคะก็คงจะได้เห็นถึงแนวความคิดที่มาที่ไปของการทำงานดีไซน์แล้วก็จะว่าไปแล้วเนี่ยค่ะผืนผ้าเรื่องของการทำผ้าเป็น
ที่สวนทาง ค่ะ ค่ะ
องค์ความรู้ที่อยู่ในบรรพกาลของเราเลยไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดภาษาใดนะคะแต่ว่ากรรมวิธีแบบดั้งเดิมนับวันก็จะห่างหายไปจากสังคมปัจจุบันทุกขณะนะคะก็เชื่อว่าผลงานความคิดสร้างสรรค์จากคุณซาโตะนี่แหละค่ะที่ทำให้การกรรมวิธีการผลิตผ้าแบบดั้งเดิมได้กลับคืนมานะคะค่ะวันนี้ขอบคุณคุณซาโตะนะคะขอบพระคุณค่ะ
ありがとうございます。
อาริกาโตโกไซมา คุณผู้ชมคะองค์ความรู้ในการผลิตผ้าและกรรมวิธีการผลิตผ้าแบบดั้งเดิมแบบนี้ยังคงอยู่ได้ค่ะหากเราทุกคนช่วยกันให้ความเข้าใจและเห็นคุณค่าของงานผ้าแบบนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ผลิตและผู้บริโภคที่จะช่วยกันสนับสนุนค่ะในวันนี้รายการบ้านเธอก็บ้านฉันหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสวัสดีค่ะ